เรื่องเล่าโกษาปานไปฝรั่งเศส พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาบันทึกไว้ว่า เมื่อครั้งที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงส่งโกษาปานไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสนอกจากจะมีข้าราชการไทยไปกันเป็นคณะใหญ่แล้ว โกษาปานยังเสาะหาอาจารย์ผู้มีวิชาทางด้านคาถาอาคมร่วมคณะไปด้วย และอาจารย์ขี้เมาผู้นี้ก็ไปแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่อพระพักตร์พระเจ้ากรุงฝรั่งเศส ถึงขนาดท้าให้เอาทหารฝรั่งเศสห้าร้อยคนมาระดมยิงทหารไทยสิบเจ็ดคนที่นั่งกินเหล้ากันอย่างไม่สะทกสะท้าน ก็ไม่มีระคายเคืองกันสักคนเรื่องนี้แม้จะเหลือเชื่อเกินกว่าคนในสมัยนี้จะรับได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องนิยายประเภทอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่อย่างใด ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารเชียวแหละ อ่านให้สนุกยกล้อกันไปก่อนแล้วค่อยมาฟังความว่าเรื่องเหลือเชื่อนี้ไปปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารได้อย่างไร พระราชพงศาวดารฉบับนี้บันทึกไว้ว่า เมื่อโกษาปานรับอาสาจะไปกรุงฝรั่งเศสแล้ว อัญประกาศคู่จุดจุดจุดให้เที่ยวหาคนดีมีวิชาได้อาจารย์คนหนึ่ง ได้เรียนในพระกรรมฐานชำนาญในกสิณแล้วรู้วิชามาก แต่เป็นนักเลงสุรายอมจะไปด้วย เมื่อจัดทีมเดินทางเสร็จสรรพพร้อมด้วยอาจารย์ผู้เก่งกล้าทางคาถาอาคมแล้ว คณะของราชทูตโกษาปานก็ออกเดินทางไปฝรั่งเศสโดยสำเภา การแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ครั้งแรกของอาจารย์นั้น พงศาวดารบันทึกไว้ว่า อัญประกาศคู่จุดจุดจุด แล่นไปในทะเลประมาณสี่เดือนก็บรรลุถึงวนใหญ่เกือบใกล้จะเข้าปากน้ำเมืองฝรั่งเศส บังเกิดลมใหญ่พัดสำเภากำปั่นซัดลงไปในวน เวียนอยู่สามวันฝูงชนในกำปั่นชวนกันร้องไห้รักชีวิตอื้ออึงไป ด้วยกำปั่นลำใดซัดลงไปในวนใหญ่นั้นแล้ว ก็จะล่มจมไปสิ้นทุกๆลำซึ่งจะรอดพ้นจากอวนได้นั้นมิได้มีสักลำหนึ่ง แต่นายปานราชทูตยังมีสติอยู่ก็ปรึกษากับอาจารย์ว่ากำปั่นเราลงเวียนอยู่ในวนใหญ่ถึงสองวันสามวันแล้วท่านจะคิดอ่านแก้ไขเป็นประการใดจึงจะขึ้นพ้นจากอวนได้ เราทั้งหลายจะได้รอดจากความตาย ฝ่ายอาจารย์จึงกล่าวเล้าโลมเอาใจราชทูตว่าท่านอย่าได้ตกใจเราจะแก้ไขให้พ้นภัยให้จงได้แล้วให้แต่งเครื่องสักการบูชาจุดธูปเทียน และตัวอาจารย์นั้นก็นุ่งห่มผ้าขาว แล้วเข้านั่งสมาธิเจริญพระกรรมฐานทางวายโยกสินะ สักครู่หนึ่งก็บันดาลเกิดมหาวาตพายุใหญ่ หอบเอากำปั่นขึ้นพ้นจากกวนได้คนทั้งหลายมีความยินดียิ่งนักก็แล่นใบไปถึงปากน้ำเมืองฝรั่งเศส ขณะเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ได้ตรัสถามถึงการเดินทางเมื่อได้ทรงทราบว่าเรือของคณะราชทูตไทยตกลงไปอยู่ในวังวนถึงสามวันสามคืนแล้วขึ้นมาได้ก็แปลกพระทัยเห็นเป็นมหัศจรรย์ ให้ล่ามซักถามเรื่องนี้กับราชทูต ซึ่งโกษาปานก็ยืนยันว่าตกลงไปสามวันสามคืนจริงเจ้ากรุงฝรั่งเศสก็ยังไม่ยอมเชื่อ แต่เมื่อตรัสถามกับลูกเรือชาวฝรั่งเศสเองก็ได้ความตรงกันจึงรับสั่งถามราชทูตว่าทำอย่างไรกำปั่นจึงขึ้นมาจากวังวนได้ โกษาปานก็กราบทูลด้วยฝีปากของยอดนักการทูตว่า ข้าพระพุทธเจ้ากระทำสัตยาธิษฐาน ขอเอาพระราชกฤษฎาเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองฝ่าย ซึ่งเริ่มแรกจะผูกพระราชสัมพันธมิตรแก่กัน ขอจงอย่าได้เสียสูญขาดทางพระพระราชไมตรีจากกันเลย เอาความสัตย์ข้อนี้เป็นที่พึ่งที่พำนัก ด้วยพระเดชพระคุณบุญบารมีแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองฝ่าย ก็บันดาลเกิดมหาวตพายุใหญ่พัดหวนหอบเอากำปั่นขึ้นพ้นจากกวนได้ พระเจ้ากรุงฝรั่งเศสได้ฟังก็ทรงเป็นปลื้ม ทรงพระมหากรุณาแก่ราชทูตพระราชทานรางวัลเป็นอันมาก อีกคราวหนึ่งในพิธีต้อนรับคณะราชทูตทางฝรั่งเศสได้จัดทหารแม่นปืน ห้าร้อย คนมาแสดงให้แขกเมืองดูโดยแบ่งทหารเป็นสองแถวแถวละ สองร้อยห้าสิบ ยืนเผชิญหน้ากันแล้วให้เล็งปืนนกสับลั่นกระสุนกรอกเข้าไปในลำกล้องของกันแอละกัน โดยมิได้พลาดแม้แต่คนเดียว พงศาวดารกล่าวว่า แล้วให้ล่ามถามราชทูตว่าทหารแม่นปืนเหมือนดังนี้ในกรุงศรีอยุธยามีหรือไม่ราชทูตได้กราบทูลว่าทหารแม่นปืนดังนี้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยามินับถือใช้สอย พระเจ้ากรุงฝรั่งเศสได้ฟังก็ทรงเคืองพระทัย จึงให้ซักถามราชทูตว่าพระเจ้าอยู่หัวกรุงไทยนับถือทหารมีฝีมือประการใดเล่า ราชทูตให้กราบทูลพระเจ้าอยู่หัวกรุงไทยทรงนับถือทหารคนดีมีวิชา อันทหารแม่นปืนเหมือนดังนี้จะยิงไกลและยิงใกล้ก็มิได้ถูกต้องกายและทหารบางจำพวกเข้าไปในระหว่างข้าศึกมิได้เห็นตัว ตัดเอาศีรษะแม่ทัพข้าศึกมาถวายได้ ทหารบางจำพวกก็คงทนอาวุธต่างๆจะยิงฟันแทงประการใดๆก็มิได้เข้า และทหารมีวิชาดังนี้จึงทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงไว้ใช้สอยสำหรับพระนคร พระเจ้ากรุงฝรั่งเศสตรัสว่าราชทูตไทยเจรจาอวดอ้างเกินไป และถามว่าทหารที่มีวิชาอย่างที่ว่านี้มีติดกำปั่นมาบ้างหรือไม่แสดงให้ดูหน่อยไม่ได้หรือโกษาปานเห็นฝีมืออาจารย์ที่สำแดงอิทธิฤทธิ์เอากำปั่นขึ้นมาจากวังวนได้ จึงกราบทูลว่าทหารที่เอามากับกำปั่นครั้งนี้เป็นเพียงแค่ทหารที่มีวิชาชั้นกลาง จะแสดงถวายให้ทอดพระเนตรก็ได้พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงซักว่าจะแสดงอย่างไรราชทูตไทยจึงกราบทูลว่า ขอพระราชทานให้ทหารแม่นปืนทั้งห้าร้อยนี้จะระดมยิงทหารของข้าพระพุทธเจ้าทั้งใกล้และไกลและทหารข้าพระพุทธเจ้าจะห้ามกระสุนปืนทั้งสิ้นมิให้ถูกต้องกาย พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ได้ฟังก็ทรงเกรงว่าแสดงแบบนี้ทหารฝรั่งเศสจะยิงทหารไทยตายเสียเปล่าๆจะทำให้เสียพระราชไมตรีจึงห้ามมิให้แสดงแต่โกษาปานก็กราบทูลว่า พระองค์อย่าทรงวิตกเลยทหารของข้าพระพุทธเจ้ามีวิชาอาคม อาจห้ามกระสุนปืนมิให้ถูกต้องกายได้เป็นแน่แท้ซึ่งจะเป็นอันตรายนั้นหามิได้เพลาพรุ่งนี้ขอตั้งเบญจาสามชั้นในหน้าพระลานให้คาดเพดานผ้าขาวและปักราชวัตรฉัตรธงล้อมรอบแล้ว ให้ตั้งเครื่องโภชนาหารมัดฉอมังสุราบานไว้ให้พร้อม ให้ป่าวร้องชาวพระนครมาคอยดูทหารข้าพเจ้าจะสำแดงคุณวิชาให้ปรากฏเฉพาะหน้าพระที่นั่ง พระเจ้าหลุยที่สิบสี่เห็นว่าราชทูตไทยคุยเป็นมั่นเป็นเหมาะเช่นนี้ ก็อยากจะลองดีรับสั่งให้จัดเตรียมทุกอย่างตามที่ราชทูตไทยร้องขอ ครั้นถึงเวลาเช้าตามกำหนดนัดโกษาปานก็ให้อาจารย์แต่งลูกศิษย์อีกสิบหกคนผูกเครื่องล้วนลงเลขยันต์คาถาศาสตราคมเสร็จแล้วอาจารย์ขี้เมาก็นุ่งขาวใส่เสื้อคลุมขาวและพอกเกี้ยวพันผ้าขาวศิษย์สิบหกคนใส่กางเกงเสื้อหมวกปัสสะตูแดงรวมกันเป็นสิบเจ็ดคนเข้าสู่หน้าที่ประทับเมื่อกราบถวายบังคมแล้วก็ขึ้นนั่งบนเบญจากราบทูลขอให้ทหารแม่นปืนทั้งห้าร้อยระดมยิงมาที่สิบเจ็ดคนบนเบญจานั้นได้เลย พระเจ้าหลุยที่สิบสี่เห็นว่าฝ่ายไทยพร้อมและร้องบอกมาอย่างมั่นใจเช่นนั้นจึงสั่งให้ทหารทั้งห้าร้อยระดมยิงไปที่สิบเจ็ดคนบนแท่นพิธี พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาบันทึกตอนนี้ไว้ว่า ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัยและคุณเลขยันต์ศัพท์อาคมคาถาวิชาคุ้มครองป้องกันอันตรายพลฝรั่งเศสทั้งหลายยิงปืนนกสับทั้งใกล้และไกลเป็นหลายครั้งเพลิงศิลาปากนกไม่ติดดินดำมิได้ลั่นทั้งสิ้นทหารทั้งสิบเจ็ดคนก็รับพระราชทานโภชนาหารมัจฉอมังสารุราบาลเป็นปกติมิได้มีอาการสะดุ้งตกใจพลทหารฝรั่งเศสทั้งหลายก็เกรงกลัวย่อท้อหยุดอยู่สิ้น เมื่อสำแดงอิทธิฤทธิ์ต่อหน้าพระที่นั่งให้ปืนทั้งห้าร้อยกระบอกด้านไปหมดประจักษ์แก่พระเนตรพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสแล้วอาจารย์ขมังเวทก็ร้องบอกให้ทหารฝรั่งเศสยิงอีกครั้ง ทีนี้เราจะให้เพลิงติดดินดำแล้วว่าจะให้กระสุนออกจากลำกล้องทั้งสิ้น เมื่อทหารฝรั่งเศสยิงตามคำร้องท้าของอาจารย์ขี้เมาอีกครั้งเสียงปืนทั้งห้าร้อยกระบอกก็ดังขึ้นพร้อมกันแต่กระสุนพอออกจากลำกล้องก็ตกลงตรงปากกระบอกปืนบ้างห่างออกไปบ้างบางกระสุนก็ไปตกที่ใกล้เบญจาแต่หาได้ถูกต้องตัวฝ่ายไทยทั้งสิบเจ็ดคนบนเบญจาแม้แต่นัดเดียว พระราชพงศาวดารฉบับเดียวกันได้บันทึกไว้อีกว่า พระเจ้าฝรั่งเศสทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ทรงเชื่อเห็นความจริงของราชทูตทรงพระโสมนัสตรัสสรรเสริญวิชาทหารไทยว่าประเสริฐหาผู้เสมอมิได้สั่งให้พระราชทานเงินทองเสื้อผ้าเป็นรางวัลแก่ทหารไทยเป็นอันมาก ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานี้ยังได้บันทึกไว้อีกตอนว่า พระเจ้าฝรั่งเศสก็ทรงพระโสมนัสเชื่อถ้อยคำราชทูตทรงพระการุณภาพเป็นอันมากพระราชประสงค์จะใคร่ได้พืชพันธุ์ไว้จึงทรงพระราชทานนางข้าหลวงให้เป็นภรรยาราชทูตคนหนึ่งแล้วพระราชทานเครื่องแต่งตัวอย่างฝรั่งล้วนประดับด้วยพลอยต่างๆกับฉลองพระองค์ทรงองค์หนึ่งแล้วให้เขียนรูปราชทูตและจดหมายถ้อยคำไว้ทุกประการและราชทูตอยู่สมัครสังวาสกับด้วยภรรยาจรมีบุตรชายคนหนึ่งมีรูปร่างเหมือนบิดาอยู่ประมาณสามปีราชทูตจึงได้กราบถวายบังคมลาแล้วได้ทูลฝากบุตรภรรยาด้วย เมื่อตอนที่โกษาปานเดินทางไปถึงเมืองเบรส เมืองท่าทางภาคใต้ของฝรั่งเศสทางราชสำนักพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ได้ส่งมองซิเออร์เลอกง ยังเดอวีเซติดตามคณะราชทูตไทยตั้งแต่ขึ้นฝั่งจนส่งลงสำเภากลับ และบันทึกบทบาทของราชทูตไทยไว้โดยละเอียด นำออกพิมพ์เผยแพร่ในปีพศ ศูนย์จุดสองสองสองเก้า หลังที่โกษาปานกลับไม่นานในชื่อ Voyage des Ambassadeurs de Siam en France ซึ่งกล่าวถึงความประทับใจของคนทั้งหลายต่อความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบและมีคารมเป็นเลิศของโกษาปาน โดยเฉพาะคำกราบบังคมทูลพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสในวันเข้าเฝ้าเพื่อทูลลากลับนั้น เป็นที่ประทับพระราชหฤทัยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เป็นอย่างมากทรงรับสั่งให้จดไว้ทุกตัวอักษรแล้วพิมพ์แจกจ่ายให้อ่านกันทั่วราชสำนัก แต่มิได้กล่าวถึงเรื่องอาจารย์ขี้เมาและเรื่องพระราชทานนางข้าหลวงให้ทำพันไว้เลย ที่สำคัญระบุว่าโกษาปานไปถึงเมืองเบรสเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พศ ศูนย์จุดสองสองสองเก้า และกลับไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันสองร้อยสามสิบ อยู่ฝรั่งเศสเพียง แปด เดือนเศษไม่ใช่ สาม ปี ต่อมาในรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชหัตถเลขาภาษาอังกฤษไปถึงเซอร์จอห์น บาวริงที่เคยเป็นราชทูตอังกฤษเข้ามาในพศ ศูนย์จุดสองสามเก้าแปด และมีความสัมพันธ์สนิทสนมกันเป็นการส่วนพระองค์ ทรงขอให้หาหนังสือที่เกี่ยวกับราชทูตฝรั่งเศสเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาถวาย และทรงกล่าวถึงเรื่องที่โกษาปานไปฝรั่งเศสไว้เช่นกันว่า คณะเอกอัครราชทูตสยามไปเจริญทางพระราชไมตรียังกรุงฝรั่งเศส เพื่อเป็นการตอบแทนในรัชกาลเดียวกันนั้น คณะเอกอัครราชทูตนี้กล่าวกันว่าบรรพบุรุษของเราคนหนึ่งได้เป็นหัวหน้า ในกรุงสยามนี้ก็มีจดหมายเหตุรายการหรือรายละเอียดแต่งขึ้นไว้ ในว่าเป็นจดหมายเหตุของคณะเอกอัครราชทูตในเมื่อกลับมาจากฝรั่งเศส แต่สำนวนและข้อความไม่เป็นที่พอใจที่เราจะเชื่อได้ เพราะว่าเป็นการกล่าวเกินความจริงไปมาก กับทั้งยังขัดต่อความรู้ทางภูมิศาสตร์ซึ่งเรารู้ในเวลานี้ ว่าเป็นการเป็นไปที่แท้จริงแห่งโลกนั้นมาก ด้วยผู้แต่งจดหมายเหตุของคณะเอกอัครราชทูตสยามในครั้งนั้นคงจะคิดว่าไม่มีใครในกรุงสยามจะได้ไปดูไปเห็นประเทศฝรั่งเศสอีกเลย สาเหตุขององค์การตอกไข่ใส่พงศาวดารนี้ ก็เนื่องจากคนบันทึกในยุคนั้นคิดว่าคงไม่มีใครรู้ความจริงได้ อีกทั้งบางอย่างคนบันทึกอาจจะไม่เข้าใจ อย่างที่ทหารฝรั่งเศสยิงสลุตต้อนรับคณะราชทูตด้วยกระสุนที่มีแต่ดินดำ ไม่มีหัวกระสุนก็เลยส่งถึงอิทธิฤทธิ์ของอาจารย์ขี้เมาไปด้วย แม้พระราชพงศาวดารฉบับนี้จะบันทึกความเป็นจริงของประวัติศาสตร์ไว้ ซึ่งมีคุณค่าอย่างมากต่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แต่ก็นำเรื่องเก่าๆที่บันทึกกันไว้มารวมไว้ด้วย ให้คนรุ่นหลังพิจารณากลั่นกรองเอาเอง เพื่อให้รู้ความเป็นไปต่างๆของยุคสมัย